แต่ขามันติดอยู่กับเครื่องนี่ว่ะอ๋อไม่ได้ขาฉันติดแล้วฮะมันบดฉันช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้คอยมันกำลังบดฉัน ทีเล็กจะตาย อ๋อฉันไม่ไหวแล้วช่วยด้วยอ๋อ ไม่ไหวกับผีบางทีตบหน้าตบหน้าตบหน้าอ๋อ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 นี่ตบแม่งเลยไปแล้วเรียบร้อยดูซิจะเป็นยังไงโอ้โหไม่นะแกทำอะไรฉันน่ะฉันกำลังจะไปแล้วช่วยด้วย ไปแล้วตัว ไอ้คอยไอ้บ้า ชนกู วันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม teardown กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเครื่องบดสังหารสุดโหดนะครับนะที่มันจะบดทุกอย่างนะครับนะโอ้โหดูดิฮะเสียงโคตรน่ากลัวเลยเอาล่ะเราจะมาเริ่มบดกันเลยอันดับแรกขอเป็นผมได้ซากรถมานะฮะโอเค1 2อ่ะจึ๊บลงไปนะครับปั๊บปั๊บนี่อ่ะบดลงไปบดโอ้โหรถแม่งเด้งเอาอะไรวะเนี่ยอ่ะลงไปอีกเอาลงไปอ่ะจึ๊บโอ้โหไปเลยเรียบร้อยฮะแล้วต่อมาเฮลิคอปเตอร์นะครับนะโอ้โหมาแล้วมันบินมาแล้วพอจึ๊บลงไปแล้วจึ๊บโอ้โหโดนเต็มๆโอ้โหโอ้โหใบพัดแม่งปิ้นเลยนะครับนะโอ้โหมาดิมาดิเฮลิคอปเตอร์ลงไปอึ๊บ ปั๊บปั๊บโอ้โหเรียบร้อยนะครับเฮลิคอปเตอร์ก็บอกว่ารับมือกับเครื่องบดนี่ไม่ไหวเหมือนกันครับเรียบร้อยนะครับโอ้โหมันบดทุกอย่างนะครับนะพอมันบดไปมันก็จะลงมาตรงนี้นะครับนะนี่ลงมาตรงนี้โอ้โหพอบดเสร็จนะครับเอาล่ะต่อมารถแมคโครดูนี่จะเป็นยังไงนะครับนะรถแมคโครนะ1 2ปึ๊บไปแล้วตึ้มไปแล้วนะครับนะลงไปแล้วบดมันปุ๊บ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 โอ้โหตอนนี้ยังติดอยู่นะครับนะยังเข้าล็อกยังไม่เข้าล็อกอ่ะจึ๊บเข้าแล้วเข้าแล้วติดแล้ว เอาแล้วเอาแล้วพยายามจะสู้นะครับนะไอ้รถแมคโครบอกโอ้ฉันพยายามจะสู้แล้วอ๋อไม่ไหวโอ้โหแม่งเด้งออกมาว่ะนะครับนะรถแมคโครบอกโหเป็นไงล่ะฉันแกร่งไหมเอาลงไปอีกนิดนึงแล้วเข้าหมุนเข้าไปปั่นมันให้ได้แล้วเข้าไอ้รถแมคโครบ้านี่นะครับนะกดเข้าไปโอ้โหรถแมคโครแม่งทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะนะครับนะสงสัยล้อมันแน่นเกินไปนะฮะเอาล่ะต่อมากันรถบิ๊กฟุตดูดีนะครับนะล้อใหญ่ขนาดนี้ดูที่จะหมุนเข้าหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันไม่สามารถหมุนเฟืองล้อได้นะครับนะดูดิโอ้โหไปเลยเรียบร้อยรถบิ๊กฟุตกู โลดูดิล้อมันอยู่ตรงนี้อยู่เลยท่านผู้ชมเอาล่ะต่อมารถตักดินดูบ้างนะครับน่าจะเป็นยังไงนะครับรถตักดินอ่ะจับลงไปแล้ว ลงไปแล้วประจับปั๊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 บโอ้โห แม่งบดเลยเรียบร้อยเอารับต่อมารถ6ล้อดูบ้างนะครับจะเป็นยังไงนะครับรถ6ล้ออ่ะจึ๊บลงไปแล้วปึ๊บไปแล้วโอ้ไม่นะฉันกำลังจะโดนดึงช่วยด้วยไม่ ตอนนี้ตัวฉันเด้งแล้วช่วยด้วยไม่เอาแล้วนะครับนะถ้าสมมติมันติดล็อกนะผมบอกเลยว่ามันโดนดึงแน่นะครับนี่ถ้าล้อมันติดเข้าไปนะบอกเลยว่าตายสถานเดียวนะครับรถคันนี้ปึ๊บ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 เข้ารถแล้วโอ้โห ดีเข้าล็อกแล้วเป็นอย่างนี้นะครับนะ บดไปเลย อย่าให้มันเหลือแม้แต่ซากเอาไว้ทำข้าวเหนียวดูดิ ดูเศษล้อมันยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ ท่านผู้ชมต่อมารถอะไรต่อดีนะเอาเป็นต่อมารถ20ล้อดูนะครับจะเป็นยังไงนะฮะโอเคเอาล่ะผมจะให้มันดิ่งลงมานะครับนะโอเคไปมาไปลงมาดิเดี๋ยวเข้าจึ๊บไปแล้วไปแล้วนะครับนะไปแล้วปึ๊บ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 อ๋อข้ายังสู้ได้ปึ๊บอีกนิดเดียวจะติดแล้วอึ๊บอีกนิดเดียวโอ้โหไปแล้วบดเข้าไปบดเข้าไปบดขยี้มันเดี๋ยวเข้าบดขยี้มันบดขยี้มันอึ๊บอึ๊บโอ้โหไม่ติดสักทีว่ะไม่ติดสักทีว่ะ เอาละเข้าล็อกแล้วเข้ายังเข้ายังอะจึ๊บนี่อะจึ๊บเข้ายังอะจึ๊บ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 โอ้โหเรียบร้อยนะครับเข้าไปแล้วโอ้โหเป็นเด้งออกมาด้วย มันเหมือนเครื่องจักรสังหารที่มีปากที่มีชีวิตนะครับนะกินเสร็จมันก็บ้วนออกมานะครับบ้วนล้อที่มันกินไม่ได้นะครับออกมา เหมือนคนเราที่แทะกระดูกนะครับนะเอาแต่เนื้อไม่เอากระดูกกระดูกก็พ่นออกมานะครับอ่ะแล้วก็20ล้ออีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับนะอ่ะ20ล้ออีกคันหนึ่งอ่ะจึ๊บดีอ่ะติดไหมติดไหมติดไหมอ่ะจึ๊บไปแล้วอีกนิดเดียวติดจะติดแล้วอีกนิดเดียวจึ๊บมัน ล้อมันดันอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ติดยากมากผมจะลองเอานี้ดูดิกดลงไปเลยผมจะใช้ไออาวุธของผมนะครับกดลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอึ๊บไปแล้วกดลงไปกดลงไปต้องกดมันลงไปนะครับนะกดลงไปกดลงไปเอ้ยมึงไปไหนวะนะเฮ้ยสงสัยรถ10ล้อแม่งใช้ไม่ได้ล้อมันยาวเกินไปมาต่อมาถึงตารถถังแล้วนะครับรถถังบอกโอ้ข้าเป็นรถถังเหล็กทั้งคันเว้ยนี่ไม่มีอะไรสามารถบดขยี้ฉันได้ดูดิไม่มีอะไรบดมันได้เว้ยเฮ้ยดูดิเด้งเด้งเด้งบะบีเด้งเด้งเด้งดูดิทำอะไรรถถังไม่ได้เว้ยเฮ้ยรถถังว่าไงว้าไม่ไหวเฮ้ มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกพวกมันไม่ไหวแล้วดูสิเครื่องบดทำอะไรรถถังไม่ได้เว้ยเฮ้ยนี่ผมลองกดดูดิจึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาแล้วเว้ยรถถังบอกอ๋อฉันติดมันแล้วเอาละครับตอนนี้เฟืองก็ฝืดเหมือนกันพยายามจะบิดนะครับนะบิดไม่ได้นะครับรถถังบอก เอาละไอ้นิดเดียวดันเข้าไปดันเข้าไป อ้าวมันกินฉันเข้าไปเลยมันกินแบบคำโตๆเลยเรียบร้อยรถถังกูอึ๊บอึ๊บเอาละเอาตอนนี้เฟืองกูเอ๋อแล้วเฟืองกูเอ๋อแล้วเรียบร้อย ในที่สุดก็คืนไม่ได้นะครับนะเหมือนเรากลืนของใหญ่ๆลงคอโดยที่ไม่ได้เคี้ยวนะครับแล้วนายเศษซากรถถังวะเนี่ยนะครับโอ้โห นี่คือเศษซากวิญญาณของเหล่ารถนะครับโอ้โหรถถังอยู่ไหนโอ้โหสภาพแม่งยังอยู่ดีอยู่เลยปรากฏว่ารถถังมันเคี้ยวไม่ได้จริงๆนะฮะท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเรือหาปลานะครับขนาดเล็กๆนะครับนะโอเคเอาละลงไปแล้วอะจึ๊บนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาแล้วเอาแล้วโอ้ไม่นะไม่ เอาเร็วเข้าเร็วเข้ากินมาได้แล้วเข้ามันไม่มีล้อมันไม่มีล้อมันกินง่ายนะครับไอตัวนี้อึบเอาแล้วเอาแล้วอึบอึบเร็วเข้าอึบอึบอึบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะลงล็อกแล้วจะลงล็อกแล้วโอ้โหลงล็อกยากว่ะ ลงกูให้มึงลงเองนะโอ้ยดูดิดูดิไม่ โอ้เรียบร้อยนะครับนะมันกินเรือเข้าไปแล้วฮะเอาละครับต่อมาลองเป็นเรือแบบว่าเรือขนผู้โดยสารนะครับนะนี่กินเข้าไปดิกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปอึบอึบอึบเรียบร้อยจับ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 กินเข้าไปกินมันเข้าไป เรียบร้อยไม่รอดว่ะเอาล่ะงั้นเป็นเรือหาปลาขนาดยักษ์นะครับมาโอเคเรือหาปลาขนาดยักษ์ลงไปเลยลูกพ่อปุ๊บไปแล้วนะครับมาเอาแล้วโอ้ฉันยังได้เว้ยนี่เอายังไงยังไงเอาแล้วโดนแล้วโดนบดแล้ว โดนแล้ว อ๋อฉันยังสู้ได้อ๋อเป็นไงล่ะเอาแล้วมันโดนบดแล้วเว้ยมันโดนบดแล้วนะครับนะลงไป บดไปแล้วหมดไปแล้วดูดิดูมันบดปุ๊บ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 โอ้ยบดทุกอย่างอ๋อไม่ ตัวฉันกำลังจะโดนกินไม่ โอ้โหแม่งบดเรือทั้งคันเลยดูดิทั้งลำมาพูดผิดนะครับโอ้โห เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับโอ้โหเศษซาก เยอะมากดูดิมันยังกินแบบโอ้โห เศษซากวิญญาณรถวิญญาณเรือเอาครับต่อมาผมจะลองเอาสิ่งมีชีวิตดูนะครับนะโอ้ข้าคือ The Hulk ไอ้คอยแกฉันจะฆ่าแกเอาละล่อมันเดินลงมานะครับโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้แกล่อฉันเดินมาเหรอไอ้โง่เดินมาทางนี้เร็วเดินมาทางนี้เร็วกุ๊ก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 โอ้อะไรอะไรนี่ฉันผิว The Hulk นะเว้ยอ๋อตกลงไปเลยอ้าว ไอ้นี่หมุนไม่ได้นะครับหนักเกินไป The Hulk บอกโอ้แม่งโอ้ยตัวฉันติด bug โอ้ไอ้เครื่องบ้านี่มันทำฉันแหลก อ๋อฉันไม่ไหวแล้วช่วยด้วยอ๋อไม่ไหวกับผีบางทีตบหน้าตบหน้าตบหน้าอ๋อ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 นี่ตบแม่งเลยไปแล้วเรียบร้อยแต่ตอนนี้นะครับเครื่องบดผมพังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเพราะไอ้ The Hulk เลยแม่งตัวหนักเกินไปบดไม่ได้เลยมาแล้วต่อมาผมจะลองบดเครื่องบินดูนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับเครื่องบินเอาละเครื่องบินลงไปเลย ไปแล้วเครื่องบินตกไปแล้วตูมเอาละครับนะเริ่มบดแล้วเริ่มบดยังอ้าวติดอีกแล้วเครื่องบินโง่อีกนี้นะครับนะอ่ะลงไปลงไปจึ๊บปึ๊บปึ๊บบดไปบดมันเลยบดไอ้เครื่องบินบ้านี่เราเข้าบดมันบด อย่างนั้นแหละบดไป บดมัน บดไปบดนะครับนะโอ้ ขอใหม่ขออีกลำหนึ่งนะโอเคเอาละผมจะเอาหัวทิ่มลงไปทิ่มลงไป หัวทิ่มลงไปเลยหัวทิ่มลงไปหัวทิ่มลงไป สู้มันเจ้าเครื่องบินจัดการมันไปแล้วนะครับนะโอ้โหด้านหน้าไปแล้วกึบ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 มันค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับนะกินเข้าไปอ่ะกูจับลากลงไปเลย นะครับนะโอ้โหมันกินไม่เหลือซากเลยว่ะดูดิมันบดทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเอาล่ะต่อมาเจ้าทีเล็กเราดูซิจะเป็นยังไงนะครับโอ้ไอ้คอยแกเรียกฉันมาอีกแล้วนะเฟยคราวนี้มีอะไรนะอ๋อหัวทิ่มอ๋ออะไรวะเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอ๋อไม่ฉันจะไม่ยอมตกลงไปกูจะให้มึงตกกูจะให้มึงตกมึงลงไปเลยมึงลงไปเลยอ๋อไม่ขาฉันติดอ๋อมันกำลังบดฉันไอ้คอยอ๋อ ลงไปมึงลงไปเดี๋ยวนี้อ๋อไม่ฉันจะไม่ลงไปอ๋อไม่ลงไม่ลงเฮ้ยท่านผู้ชมบดมันไม่ได้แต่ขามันติดอยู่กับเครื่องนี่ว่ะอ๋อไม่ได้ขาฉันติดแล้วอ๋อมันบดฉันช่วยด้วยอ๋อ ช่วยด้วยไอ้คอยมันกำลังบดฉันอ๋อ ทีเล็กจะตาย เอาแล้วเว้ยโอ้โห มันบิดฉันมันบิดฉันไม่ได้มันบดฉันไม่ได้ ทีเล็กว่าไงนะครับทีเล็กบอกอ๋อไม่ไหวแล้วไอ้คอยอ๋อฉันไม่อยากตายเวนี้ไอ้คอยไม่ขาฉันติดนะครับมันลุกขึ้นมาไม่ได้นะครับดูดิดูดิดูดิอ๋อไม่ ขาฉันติดอยู่ตรงนั้นแล้วฉันเดินไปไหนไม่ได้อ้าว มึงมาได้ไงวะเนี่ยหรือว่าผมต้องฆ่ามันก่อนวะผมถึงจะบดได้เอาใหม่ทีนึงนะครับนะอ่ะมึงลงไปเลยอ๋ออ๋ออ๋อไม่ มันบดขาฉันเลย เห็นไหมสุดท้ายมันก็ติดอยู่ดีเพราะว่าฉัน เนื้อฉันทำด้วยเหล็ก อะดาเมนเทียมของบูบูลีนพูดไปเรื่อยแล้วแม่งดูดิโอ้โหมันบดปากแล้วว่า ไม่มันกำลังบดฉันเป็นชิ้นเชน มันค่อยๆบดฉันโอ้โหเครื่องนะครับแล้วก็พยายามจะบดกดมันนะครับดูดิสงสัยผมต้องช่วยส่งเคราะห์มันนิดนึงนะครับนะนี่มีหัวแล้ว มันต้องฆ่ามันหรือเปล่านะครับนะมันถึงจะบดได้ นี่ไงลงไปเลยมึงลงไปเลยนะครับนะไอทีเล็กโก้นี่ลงไปมึงลงไปมึงลงไปนี่ทำเครื่องบดติดขัดนี่ลงไปบดได้ยังมันก็ยังบดไม่ได้อยู่ดีว่ะ บดมันบดมันบดมัน เรียบร้อยไปแล้วเนื้อมันโดนบดขยี้เละนะครับนะ เนื้ออะไรเป็นเทียมเหรอจะสู้กับ minigun กูเอาครับต่อมาเราก็มีโลกนะครับนะนี่โลกเอาโลกไปบดดูดีนะครับนะโอเคไปลงไปผมคือพระเจ้านี่โอ้โหบดไปเลยบดไปเลยดูดิโอ้โห บดไป นี่คือโรคทั้งใบของเรานี่กูบดด้วยเครื่องบดมหาบาลัย ต่อมาผมขอโรคที่มันใหญ่กว่านี้ละกันนะครับนะอ่ะลงไป บู บดไปตูบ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 โอ้โหดูมันบดดิบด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 โอ้โห ดู โอ้โหบดเข้าไปบดเข้าไปกดโลกลงไปกดลงไปกดลงไปให้มันบดไปเรื่อยๆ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  เรียบร้อยว่ะแม่งบดได้ทั้งโลกเลยโคตรเจ๋งมาแล้วต่อมาลองบดก็อดซิลล่าเลยดิก็อดซิลล่ามันจะบดได้ไหมวะก็อดซิลล่าบอกโอ้ แกจะบดฉันอย่างนั้นเหรอน่าจะบดไม่ได้ว่ะเพราะขนาด ทีเล็กยังบดไม่ได้เลยก็ซิล่าจะไปเหลือเรานะครับดูดิดูดิตัวมันใหญ่มากนะครับดูดิดูดิเครื่องบดน่าจะพังแล้วแหละเนี่ยดูดินะครับดูดิมันทับเครื่องบดเละเลยดูตัวมันใหญ่กว่าเครื่องบดเยอะดูดิอ่ะผมกดลงไปให้มันโดนบดนะครับนะก็ไม่ได้อยู่ดีดูดิอ๋อแกทำอะไรฉันวะเนี่ยแกจะยัดฉันใส่เครื่องเล็กๆโง่ๆนี่เหรอโอ้ตัวฉันใหญ่กว่านั้นเยอะไอ้บ้านะครับนะโอ้โหอ่ะลงไปลงไปไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะว้าช่วยด้วย โอ้โหดูดิดู <laughs> สงสัยผมต้องข้ามแล้วแหละนี่อ่ะนี่ต้องเจอลาวาลาวายิงใส่ตามันเลยนะครับนะเป็นไรไหมโอ้ ตาฉัน แสบตา โอ้โหจ้าอย่างกับพระอาทิตย์โอ้โหมึงยังไม่ตายอีก มึงยังยิงพลาสมาเฉยเลยงั้นแกต้องเจอดิ โป้นี่เป็นไงล่ะตายไหมมันไม่ตายว่ะอาวุธแบบนี้มันไม่ตายนะครับนะงั้นทีเดียวงั้นสับทีเดียวแล้วกันนี่แน่ฟึดชึบเป็นไงเป็นไงเป็นไงจึ๊บนี่ตัดไปเลยตายไหม ไม่ตายงั้นเจอ lightning ball แล้วกันดูดไปเลยทีเดียวป๊าบนี่ก็ไม่ตายงั้นผมจะต้องใช้พลังแรงที่สุดของผมแล้วนี่เอาไปกิน ฮาเบฮา ไม่ตายจริงๆว่ะอ่ะใช้รัฐทุยแล้วกันอ่ะรัฐทุยกินมันลูกกินมันลูกไม่เป็นไรว่ะรัฐทุยก็กินมันไม่ได้งั้นเจอบอลจะจีบผมแล้วกันตูมอัดเข้าไปเลยมึงเป็นไงตูม เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงเป็นไรไหมไม่เป็นไรบอลกันจีบผมโคตรแรงเลยมันยังไม่เป็นไรเลยสิ่งเดียวที่จะฆ่ามันได้น่าจะเป็นเสกทองนี่แหละผมว่านะนี่ให้แม่งแข็งทั้งตัวไปเลยนี่นี่นี่ มึงติดอยู่นี่แหละนะไม่ต้องไปไหนละนี่นี่แช่แข็งแม่มเลย เรียบร้อยนะครับหายสั่นหายดิ้นกันเลยทีเดียวเชียว มาแล้วต่อมาแล้วก็มีเครื่องบดอีกอันหนึ่งนะครับนะเป็นเครื่องบดสุญญากาศที่มันจะบดทุกอย่างโดยการบีบทับนะฮะโอเคเอาล่ะเราจะทดลอง basic ง่ายๆด้วยรถสปอร์ตคันนี้ดูก่อนนะครับนะโอเค อันไหนคือกดทับอ่ะนี่ไงโอ้โหนี่ไงทับไหมล่ะทับไหมล่ะ โอ้โหไม่เหลือซากนี่ แล้วต่อมาลองเป็นเรือดูดิ เรือคันเดิมเลยดูที่จะเป็นยังไงนะครับนะอ่ะ slow motion เหรออ่ะปึ๊บนี่กดลงไปโอ้ ทีเดียว เรือก็ต้านไม่อยู่นะครับมาโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ ดูดิโอ้โหเละเอาละครับท่านผู้ชมคราวนี้ผมจะลองแก้มือกับไอ้เจ้ารถถังดูซิจะเป็นยังไงคราวนี้ผมว่าน่าจะได้นะ1 2เปี้ยงนี่โอ้โห กดรถถังแบนแต่เลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถพังข้างในของรถถังได้หรือเปล่านี่ออกมาโอ้โหรถถังติดหนึบแต่ไม่พังว่ะไม่พังนะครับนะแต่ปิว ต่อมาท่านผู้ชมลองรถ6ล้อดูนะครับนะ1 2ฮึบไปแล้ว บุ๊บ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 ตูมอัดเข้าไปเลยเรียบร้อยนะครับโอ้โหแบนแต๊แต่เอาละท่านผู้ชมถึงเวลาผมแก้มือกับเจ้าทีเล็กนะครับนะทีเล็กบอกโอ้ปล่อยฉันแล้วเว้ยเอาละคราวนี้ฉันไม่ปล่อยแกหรอกเว้ย1 2มาอย่ากดปุ่มนั้นมาแล้วกดแล้วนะครับนะกดแล้วเป็นไงอ้าว อะไรของแกเนี่ย ทำอะไรฉันได้เนี่ยเอ้า ไม่ไปเหรอมันกดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมดูดิกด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 ดูดิดูดิอ๋อ ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรกดทับฉันแต่มันกดฉันไม่ได้หรอกเฟ้ยนะครับนะมันกดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยนะครับนะดึงมันออกมาดิอึ๊บโอ้อ๋อมาไงตกแบบไอ้ไฟเอ้านี่ไงมันก็ยังกดใช้งานได้อยู่นี่นะอะไรวะเนี่ยเอาละท่านผู้ชมต่อมางั้นลองบดเจ้าเม็กดูนะครับโอ้โหเม็กบอกโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้มันก็ยังจะบดเนื้อกูอีกนะเฟ้ยนี่โอ้โหดึงก็ไม่ได้นะครับนะตัวใหญ่เกินเอาล่ะงั้นก็เอาเท่าที่ได้นะครับ1 2ฮึบตึ๊บมาแล้วกดแล้วอ้าว กดแล้ว มันบดกูไม่ได้ว่าตัวกูใหญ่เกินไปนะครับนะเอาซะงั้นนะครับนี่ บดได้อยู่นะฮะอ่ะขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวค่อยบดทีละส่วนมันต้องบดส่วนเล็กก่อนนะครับนะนี่อ๋อไม่นะโอเคบดลงไปสิเอ้าทำไมไม่บดวะบดลงไปบด เอ้าบดไม่ได้ว่ะนะครับนะมันต้องทำให้ตัวมันเบากว่านี้นะครับนะมันถึงจะบดได้อะต้องประมาณเท่านี้เฮ้ยไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมไอ้ไรประโยชน์เอ้ยคอนเทนต์ฉันเสียเวลาเพราะแกหมดเลยดีทุบแม่งเลย นี่ท่านผู้ชมเอาละกองทัพ Cameraman นะครับนะเอาละผมจะลองกดดูนะครับนะ1 2ปึ๊บไปแล้ว ตูบตูบตูบโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยเอามันกดไม่ได้เหรอวะเอากดเข้าไปกดเข้าไปเรียบร้อยเอาเดี๋ยวก่อน Cameraman บอกโอ้ทำไมขากูยังเดินได้วะเนี่ยเฮ้ยไอ้ขามึงกลับมาก่อนตะกี้ขาแม่งลืมตัวนะครับนะเพราะว่าตัวโดนทับอยู่อ่ะลองเอาขึ้นมาดูดิดูดิดูดิแม่งเดินได้เฉยดูดิดูดิ ทับลงไปอีกว้าวโอ้เละเอาละท่านผู้ชมต่อมาผมจะลองเจ้าโอ้โหจีแมนตัวมันใหญ่เกินไปว่ะถ้าจะบดมันต้องเหยียบลงไปด้วยนะครับ บดมันนี่ นะครับใส่ได้แค่นี้แหละนะครับนะหัวมันเนี่ย <laughs> จีแมนตัวมันใหญ่เกินไปอ่ะนะครับนะโอ้อ่ะบดมันเข้าไปบดเข้าไปพวก บดมันอย่างนั้นแหละ สุดยอดเว้ยเฮ้ยขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับนะอ่ะเป่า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 โอเคเอาครับท่านผู้ชมต่อมาผมจะลองบดไอ้พวกแบบตัวเล็กของ Skibidi ดูนะครับดูซิจะเป็นไง1 2กดวืบมาแล้ วค่อยๆบดตูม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 เฮ้ยติดว่ะยังติดอยู่ยังติดอยู่ Skibidi บอกเริ่มต้านทานไม่ไหวแล้วเริ่มต้านทานไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูจะช่วยให้มึงต้านทานไม่ไหวเองนี่ด้วยแรงอัดของเทพเจ้านี่แหละกดลงไปเลยเรียบร้อยนะครับนะ เจอแรงอัดของผมช่วยเสริมไปเละนะครับนะเอาละก็ได้มาชมสุดท้ายแล้วนะครับนะก็คงต้องจบกันไปที่ ฉากนี้นะครับฉากที่ไอ้เม็กนะครับนะโดนรถไฟชนทั้งเป็น ดูซิจะเป็นยังไงโอ้โหบ่อยนะแกทำอะไรฉันน่ะฉันกำลังจะไปแล้วช่วยด้วย ไปแล้วตัวบอยคอยไอ้บ้า ชนกู โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้แหละบายนี่ย้อนเวลากลับมาแม่งเลยนะครับนะดูนี้ย้อนดูซิไอ้เม็กมันจะกลับมาหรือเปล่าปุ๊บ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 ย้อนเวลากลับมาดูนะครับปุ๊บโอ้โหชิ้นส่วนไอ้เม็กนะครับนะปุ๊บอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะรถไฟจะย้อนกลับมาหรือเปล่าย้อนกลับมาไหมไม่ย้อนว่ะนะครับนะนี่ไม่ย้อนทำไงก็ไม่ย้อนนะครับโอเคผมไปจริงๆแล้วบ๊ายบายฝันดีจุ๊บๆ